หืมมันเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไรอะ ฮะ เขาเรียกว่าอะไรคะ ถามถามดูถามไหมคะราคากี่บาท คุณซื้อครับไป
ก่อน
เอาไหนลูก
เอาให้หนูหน่อย
หืม ไปเอาไปหยิบเอาไปหยิบเอาเลือกเอาเลยค่ะเลือกเอาเลือกเอาคนละสีเลย เอาเล็กๆค่ะ เลือกเอาเลือกเอาคนละสีค่ะ ไม่เอาไม่เอาอันนั้น เอานี้เอานี้เอานี้ หืม เอาไหนคะ มันอันกี่บาทอะ แล้วแล้วค่อยกลับมาเอามาลูกไป ไป แล้วค่อยกลับมาเอาแล้วค่อยกลับมาเอาเนาะลูกเนาะ เดี๋ยวมันหนักเดี๋ยวมันหนักเดี๋ยวพ่อพ่อขากลับแม่ซื้อให้ปะ เดี๋ยวขากลับแม่ซื้อให้ลูกไป หืม อันอันใหญ่ๆราคาเท่าไหร่คะ แปดสิบใช่ไหมคะเอาเอาแปดสิบบาทนะลูกเนาะเอาราคาแปดสิบบาทอ่ะนโมเอาสีไหนคะ อ่ะ อ่ะพี่บอยเอาหยิบให้น้องหน่อย อ่ะดู ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะแม่ก่อน อ่ะโชว์สินโมโชว์สิลูกอม ยิ้มก่อน พอได้ของแล้วก็ยิ้มหน้าบานเลย
น้องอะน้องไม่ไม่ได้
หนูแบ่งน้องเล่นด้วยนะคะ โมแบ่งน้องเล่นด้วยนะคะลูก อ่ะจ่ายตังค์ไปจ่ายตังค์ นี่ค่ะ พาลูกไปเดิน ไปตามนโมไปค่ะ พี่โมเดินไปค่ะพี่พี่โมมาเที่ยวงานที่ไหนคะ
แม่ หน้าสาวรถคมเหรอ
ใช่ค่ะ โมเราไปจับดูสิโมไปจับดูสิลูก โมดูไปจับจับปากหมาสิ เอาจับจับจับปากน้องหมาสิน้องหมากัดไหม วายน้องหมากัดมือ <laughs> ระวังไว้ลูกระวังไว้ ไปเดินค่ะเดินค่ะ อะไรลูกคุณซื้อครับ จับไม่วางเลย จับไม่วางเลย พาคุณซื้อไปก่อนลูกไป
ไอ้พ่อดูด้วยมันมีอะไรบ้าง ซื้อซื้อซื้อ
เปิดสวิตช์ดูก่อนลูกเปิดสวิตช์ดูก่อนครับ ลองลองดิลองเอาไปวางไว้จะจะยอมไหม ไปวางไว้วางไว้ เอาวางไว้ก่อนครับเอาวางไว้ก่อนลูกเอา <laughs> เอาวางไว้ก่อนไหมไม่เก็บเก็บเนาะ ไม่เก็บครับเก็บเก็บเก็บไว้เก็บไว้ ไปไม่เอาเก็บไว้เอาไปเก็บไว้ ไปแล้ว ดูก่อน